ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในหน่วยของ Butterfly หรือผีเสื้อแสนสวยนะคะ ค่ะวันนี้ครูแขกจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตผีเสื้อ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหากัน ครูแขกมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะให้เด็กๆได้ทำตามกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบไป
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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน
กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน
แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย ลันลันลาลาลันลันลา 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 ลันลันลาลันลา กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา
บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เอาละค่ะเด็กๆ เราก็ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ เด็กๆคงเหนื่อยกันแล้ว เรามานั่งฟังนะคะ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรชีวิตผีเสื้อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆหลายคนรู้จักผีเสื้อใช่ไหมคะ ผีเสื้อคือแมลงที่มีปีกสวยงาม ชอบดื่มน้ำหวานจากดอกไม้ และเด็กๆรู้ไหมคะว่า กว่าจะมาเป็นผีเสื้อแสนสวยที่เราเห็นกัน ผีเสื้อมีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การเจริญเติบโตของผีเสื้อ หรือก็คือวงจรชีวิตของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ขั้นที่ 1 ไข่ ผีเสื้อจะออกลูกเป็นไข่ จะออกไข่ตามใบไม้ ครั้งละหลายๆฟอง ไข่ของผีเสื้อจะมีลักษณะเป็นวงกลมเล็กๆ มีสีขาวหรือสีเหลืองเกาะบริเวณใบไม้ ถ้าเด็กๆไปสังเกตตามใบไม้ อาจจะเห็นไข่ของผีเสื้อได้นะคะ ขั้นที่ 2 หนอนผีเสื้อ เมื่อไข่ของผีเสื้อฟักออกมา ก็จะเป็นเจ้าหนอนตัวเล็กๆ เราจะเรียกว่าหนอนผีเสื้อ หนอนผีเสื้อจะกินใบไม้เป็นอาหาร ขั้นที่ 3 ดักแด้ เมื่อเจ้าหนอนกินใบไม้จนเติบโต พอถึงเวลาเจ้าหนอนก็จะชักใยออกมาห่อหุ้มตัว กลายเป็นดักแด้ เพื่อรอเวลากลายเป็นผีเสื้อ ขั้นที่ 4 ผีเสื้อ เมื่อเวลาผ่านไป ดักแด้ ก็จะมีผีเสื้อออกมา กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย อย่างที่เราเห็นกันค่ะเด็กๆ สรุปวงจรชีวิตผีเสื้อ 1. ไข่ เมื่อไข่ฟักก็จะกลายเป็น 2. หนอนผีเสื้อ เมื่อเจ้าหนอนเจริญเติบโตขึ้น ก็จะชักใยออกมาพันรอบตัว กลายเป็น 3. ดักแด้ เมื่อเวลาผ่านไป จากดักแด้ก็จะกลายเป็น 4. ผีเสื้อ เมื่อผีเสื้อผสมพันธุ์กัน ก็จะออกไข่ กลายเป็นหนอนผีเสื้อ แล้วก็กลายเป็นดักแด้ สุดท้ายก็จะกลายเป็นผีเสื้อ และก็เริ่มผสมพันธุ์ออกไข่ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆช่วยเรียงลำดับภาพวงจรชีวิตผีเสื้อ โดยให้เด็กๆใช้นิ้วชี้ภาพที่ถูกต้องที่สุดเพื่อเรียงลำดับเลยนะคะ 1. ไข่ ภาพใดคือไข่ของผีเสื้อคะ คำตอบก็คือ 2. หนอนผีเสื้อ ภาพใดคือหนอนผีเสื้อ เด็กๆชี้เลยนะคะ คำตอบก็คือ 3. ดักแด้ ภาพใดคือภาพดักแด้ เด็กๆชี้เลยค่ะ คำตอบก็คือ 4. ผีเสื้อ ภาพใดคือผีเสื้อ คำตอบก็คือ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรียงลำดับวงจรชีวิตผีเสื้อได้ถูกต้องเลยค่ะ